สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับคลิปนี้เป็นต้นไม้มงคล และเป็นต้นไม้มงคลที่สามารถแช่ในน้ำได้นะคะ เราก็จะแช่ในน้ำแล้วนำไปประดับตกแต่งโต๊ะทำงานนะคะ ไปตกแต่งที่ต่างๆ เป็นได้ทั้งไม้มงคลไม้ประดับนะคะ สวยงามและยังฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ก็มาดูนะคะวิธีการสิ่งที่จะต้องมีก็คือนี่เลย อันนี้ก็เรียกว่าต้นเงินไหลมานะคะ เป็นเงินไหลมาแบบโบราณนะคะ ดูสังเกตลักษณะรากนะคะ รากจะเยอะมาก สามารถแช่น้ำได้นะคะ ไม้ชนิดนี้ เสร็จแล้วก็จะมีแก้วตัวนี้ นะคะ แก้วไม่มีรูนะคะ เราจะแช่น้ำกัน และก็มีหินนะคะ อันนี้หินตัวนี้ล้างให้สะอาดก่อน ก่อนที่จะนำมาใช้ในงานนี้ มีกรรไกรนะคะ ก็มาดูวิธีการกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ เราต้อง ตัดรากแต่งรากก่อนนะคะ อันนี้ต้องแต่งรากก่อน ก่อนที่จะลงไปในแก้ว ก็ตัดแต่งใบตัดแต่งรากออกไปนะคะ ให้เหลือพอประมาณนะคะ อันนี้ ใครจะนำ ต้นเดียว สองต้น หรือจะชอบแบบพุ่มหนาๆ อันนี้ก็เอาตามใจที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ใครชอบแบบไม่ต้องเยอะมากก็ใส่ต้นเดียวแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใส่หินกัน ส่วนพี่นิดก็จะชอบเยอะขึ้นมาหน่อย ก็จะนำอีกต้นมาแต่งนะคะ ใช้มีดค่อยๆตัดก็ได้นะคะ มีดได้กรรไกรได้ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆวางลงไปนะคะ ลองดูนะคะ จัด จัดรากของเขา อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จัดรากลงไป แล้วเราจะนำหิน ก่อนจะใส่น้ำนะคะ นำหิน นำหินมาใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำหิน ค่อยๆนำหินมาใส่ ใส่หินลงไปนะ ไม่ต้องกลัวว่าหินตัวนี้จะไปทับรากนะคะ เขาอยู่ได้ เขาสามารถอยู่ได้ ต้นไม้ รากออกมาก็จะค่อยๆแทง ค่อยๆชอนชัยนะคะ พื้นซีเมนต์มีร่องมีรูนิดเดียวก็ยังสามารถเกิดขึ้นมาได้นะคะ ต้นไม้ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปทับ อ่า ใส่ลงไปแบบนี้ อ่า ก้อนใหญ่ๆก็ใส่เอาไว้ด้านบนอีกหน่อยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็จะได้ไม้มงคลไปตั้งโต๊ะทำงานนะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำลงไป เป็นไม้ที่แช่น้ำได้ อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ สัปดาห์ละสองครั้ง เขาอยู่ได้ เงินไหลมาเขาสามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและในวัสดุปลูกนะคะ ก็เป็นไม้มงคลดีด้วย เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ต้นไม้มงคลแช่ในน้ำไปตั้งประดับตกแต่งได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่มความสดชื่น เพิ่มความสวยงามนะคะ ก็ ต้นเงินไหลมาอยู่ในน้ำได้ เรียกโชคลาภนะคะ เงินทองโชคลาภ เงินไหลมาเทมานะคะ คือต้นนี้เป็นเงินไหลมาโบราณนะคะ ส่วนตรงนี้เราจะปลูกในวัสดุปลูกนะคะ ก็จะปลูกในดินได้อีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะตั้งหน้าร้านนะคะ ร้านค้าทั่วๆไปนะคะ ก็ เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำไปตั้งหน้าร้านนะคะ อ่า ตัวนี้อยู่ในดินนะคะ ต้นเงินไหลมา เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้ในน้ำ ก็คลิปถัดไปก็รอติดตามนะคะ นานาพันธุ์ไม้ by นิตยาก็มีหลากหลายนะคะ สาระน่ารู้ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ